เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังที่มีแฟนคลับติดตามเยอะมากสำหรับครอบครัวของนักร้องสาวเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่รัชนก หลังจากแต่งงานกับยิวฉัตรมงคลก็มีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคน คือน้องยูจินที่เรียกได้ว่าทำเอาบรรดาพี่ป้านาอาหลายๆท่านตกหลุมรักเข้าเต็มๆในความน่ารักของน้องยูจินล่าสุดมีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปที่ได้เจอกับสาวเจนนี่และน้องยูจินที่สนามบอลโดยในคลิปมีช่วงหนึ่งแฟนคลับรายหนึ่งได้ยื่นมือไปแตะแก้มน้องยูจิน ทางด้านพี่เลี้ยงก็รีบคว้ามือออก พร้อมบอกว่าไม่จับน้องนะคะ น้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ทางด้านเจนนี่รีบขอโทษหลังแฟนคลับเอื้อมมือมาจับน้องยูจินแต่โดนพี่เลี้ยงปัดออกพร้อมกล่าวว่า โทษทีทีน้องไม่สบายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลย พร้อมกับยิ้มให้หลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกไปต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเจนนี่ว่าน่ารักมากๆรีบขอโทษ FC ทันที พร้อมกับชื่นชมมือที่ห้ามจับแก้มนอนว่าเร็วดีมาก